สวัสดีครับ Bible Before Breakfast นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวกันใน2พงศ์กษัตริย์นะครับ บทที่1นะครับ ข้อ 9 10 11 นะครับ 12เลยนะครับ 9 10 11 12 ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่1นะครับ ข้อ 9 10 11 12 นะครับ แล้วกษัตริย์ส่งนายทหารคนหนึ่งพร้อมกับทหารอีก50คนไปหาเอลียา นายทหารคนนั้นขึ้นไปหาเอลียาเขากำลังนั่งอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่ง นายทหารคนนั้นพูดกับเขาว่าคนของพระเจ้ากษัตริย์สั่งให้เจ้าลงมา เอลียาตอบนายทหารคนนั้นว่าถ้าเราเป็นคนของพระเจ้าจริงก็ขอให้มีไฟลงมาจากสวรรค์และเผาผลาญเจ้าและคน50คนของเจ้า แล้วก็มีไฟลงมาจากสวรรค์และเผาผลาญนายทหารคนนั้นกับคน50คนของเขา กษัตริย์จึงสั่งส่งนายทหาร อีกคนหนึ่งพร้อมกับคน50คนของเขาออกไปหาเอลียาอีก นายทหารคนนั้นขึ้นไปพูดกับเอลียาว่าคนของพระเจ้ากษัตริย์สั่งให้เจ้าลงมาเดี๋ยวนี้ เอลียาตอบว่าถ้าเราเป็นคนของพระเจ้าจริงก็ขอให้มีไฟ ลงมาจากสวรรค์เผาผลาญเจ้าและคน50คนของเจ้า และก็มีไฟของพระเจ้าลงมาจากสวรรค์เผาผลาญเขาและคน50คนของเขา จนหมดครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ ให้เราสังเกต สิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา เพื่อเราจะเรียนรู้น้ำพระทัยพระองค์ และเข้าใจสิ่งต่างๆที่พระเจ้า จะตรัส กับเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าผมเป็นคนเลือกพระคัมภีร์มาเฝ้าเดี่ยวนะครับตอนนี้เป็นตอนที่ มันอ่านแล้วมันเหมือนกับว่า มันเป็นเรื่องอะไรซ้ำๆครับ จะตั้งชื่อเรื่องว่านาย50นายทหาร นายทหาร นายทหารคน คุณเป็นนายทหารคนที่เท่าไหร่นะครับ กษัตริย์นะครับตอนนั้นนะครับก็คืออาหับใช่ไหมครับเราไล่ไปดูซิใช่ครับกษัตริย์อาหับนะครับ ส่งมันไม่มีฝนตกอยู่ใช่ไหมครับ เห็นนะครับ อาหัสยานะครับอาหัสยานะครับอาหับตายแล้วนะคนนี้อาหัสยานะครับ แล้วก็จะไปจับตัวเอลียานะครับ ดังนั้นก็เลย เขาก็บอกว่า สืบมากันแล้วรู้แล้วครับว่าเอลียาอยู่ที่ไหนนะครับ เสื้อสวมเสื้อเป็นขนนะครับเสื้อขนสัตว์นะครับมีหนังคาดอยู่ที่เอวนะครับเขารู้แล้วเป็นเอลียานะครับเขาก็เลยส่งนายทหารนะครับคนที่1ไปนะครับ นายทหารคนที่1มี พวก ทหารอีก50คนใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเหมือนนายกองนะครับ มีทหารอีก50คนไปเพื่อจะไปจับเอลียานะครับ เอลียานั่งอยู่บนยอดเขานะครับนายทหารนั้นบอกกับเอลียาว่าคนของพระเจ้ากษัตริย์สั่งให้เจ้าลงมานะครับเราสังเกตดีนะคำว่าคนของพระเจ้านะครับเขาพูดนะครับ man of God ใช่ไหมครับ คนของพระเจ้านะครับกษัตริย์สั่งให้ลงมานะครับ เอลียาตอบว่าถ้าฉันเป็นคนของพระเจ้าจริงก็ขอให้ไฟมาเผาเธอแล้วก็50คนของเธอ นะครับ แล้วก็มีไฟมาเผานะครับ เราดูดีๆครับประโยคเหมือนกันเลยนะครับและกษัตริย์ก็ส่งอีกนะครับ50คนนะครับพร้อมกับทหารคนของเขา50คนออกไปอีกนะครับ นายทหารคนที่2เองครับพูดกับเอลียาเหมือนเดิมเลยครับคนของพระเจ้ากษัตริย์สั่งให้เจ้าลงมาเดี๋ยวนี้ เอลียาก็ตอบเหมือนเดิมครับ ถ้าเราเป็นคนของพระเจ้าจริงก็ขอให้มีไฟลงมา จากสวรรค์และเผาผลาญเจ้าและ50คนของเจ้าแล้วก็มีไฟลงมาเผาผลาญ นายทหารคนนั้นและคน50คนของเขาจนหมด มีเรื่องอะไรในชีวิตเราที่มันซ้ำสองครั้งให้เราต้องเรียนรู้ไหมครับ มีอะไรบางอย่างที่เราเองต้อง อ่านพระคัมภีร์ซ้ำสองครั้งเจอตอนเดิมๆซ้ำกันสองครั้งพูดเรื่องเดียวกัน แล้วก็ต้องเรียนรู้เหมือนเดิมอีกครับ มีไหมครับ มีวันไหนไหมครับที่เฝ้าเดี่ยวแล้วมี <laughs> ผมรู้ว่ามีนะครับก็คือใช้พระคัมภีร์ตอนเดิมซ้ำๆอีกแล้วมันก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราอีก มีครับคำตอบคือมีครับ แล้วพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้อะไรครับ ผมคิดว่านายทหารคนแรกนี่นะครับ เราเรียกว่าเขา อาจจะถือว่าตัวเองเป็นนายทหารได้รับคำสั่งมาจากกษัตริย์นะครับมาถึงบอกว่าคนของพระเจ้านะครับเรียกเขานะครับคนของพระเจ้ากษัตริย์สั่งให้ลงมานะครับ ถ้าเราได้ยินสิ่งนั้นนะครับถ้าเราได้ทำสิ่งนั้นนะครับแล้วคนของพระเจ้าตอบว่า ฉันเป็นคนของพระเจ้าจริงก็ขอให้มีไฟมาเผาผลาญเถอะเราจะทำไงดีครับเราจะหยุดสถานการณ์นั้นก่อนไหมครับเราจะบอก โอ้คนของพระเจ้าขอโทษขอโทษ <laughs> เอาใหม่ ขอมากับฉันเถอะนะครับเราเรื่องนี้มันจะมีสิ่งที่เราเองจะเรียนรู้อะไรบางอย่างได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเดี๋ยวคุณ บอกคุณเลยครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะครับแล้วคุณไปดูคนที่3ซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ครับถ้าพระเจ้าพูดเรื่องเดิมกับเราซ้ำๆอยู่2ครั้งครับ ถ้าเราเป็นคนที่1เราทำผิดครับเรามาครั้งที่2ครับ ถ้าคุณเป็นนายทหารคนที่2ครับนายทหารคนที่2มาไม่เคยได้ยินเรื่องมันต้องได้ยินใช่ไหมครับเขารู้ว่านายทหารคนแรกไปแล้วไม่กลับมาพร้อมกับคนของเขา50คนนะครับ คนที่2ไปควรทำยังไงครับเราควรจะปรับยังไงดีหรือเราจะเปลี่ยนวิธี นะครับ ยิงธนูก่อนหรืออะไรก็ตามที่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีไม่ใช่เข้าไปถามเหมือนเดิมคนของพระเจ้ากษัตริย์สั่งให้ลงมานะครับ และก็เจอคำสั่งเหมือนเดิมนะครับถ้าฉันเป็นคนของพระเจ้าจริงไฟเผาผลาญเธอเราจะแก้อะไรก่อนได้ไหมครับเราจะหยุดสถานการณ์เลวร้ายงั้นไหมครับเราจะช่วยคน50คนที่มากับเราได้ไหมครับ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรารู้ถึงอะไรบางอย่างที่มันเป็นคำสั่งเดิมๆนะครับ เป็นเหตุการณ์เดิมๆแล้วอย่าให้มันซ้ำอย่าให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆกับชีวิตของเรานะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าอาจจะพูดอะไรบางอย่างพิเศษกับคุณก็ได้นะครับเรื่องของ การซ้ำๆอยู่เรื่องของการ พูดกับคนของพระเจ้าหรือวิธีการหรือว่าเวลาเราทำอะไรบางอย่างถ้าเรา ผิดละ คิดผิดละโดยเรามีลูกน้องในความรับผิดชอบเราด้วยนะครับ เราจะแก้ยังไงเราจะปรับยังไงเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่านี่เป็นเรื่องหลายเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยนะครับคุณลองคิดดูครับว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับคุณ ให้เวลาคุณ30วิครับคิดสิ่งเหล่านี้นะครับ กษัตริย์ส่งทหารคนหนึ่งพร้อมกับทหารอีก50คนไปหาคนของพระเจ้า และ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือคนของพระเจ้าก็บอกว่าถ้าฉันเป็นคนของพระเจ้าจริง ก็ให้ไฟลงมาเผาเจ้าและคน50คนของเจ้านะครับ และก็มีไฟลงมานะครับ เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างนี้2ครั้งนะครับ พระเจ้า อาจจะตรัสอะไรในใจของเรานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยถ้อยคำเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าให้เราเป็นคนที่ฟังครั้งแรกครั้งที่สองและเข้าใจที่สามารถที่จะแก้ไขได้ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดพูดผ่านพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ให้เรารู้ว่าชีวิตของเราเองควรจะดำเนินอย่างไรในแต่ละวันด้วยขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรา ที่เป็นคน ที่จะปรับเปลี่ยนได้และไหวตัวรู้ทันก่อนเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นก่อนสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราและคนรอบข้างเราเราจะอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในพระคัมภีร์ตอนเดิมนะครับสวัสดีครับ